อะไรนะ
ปิงปอง Mr. Today choose the 512 yeah 512
One two
512 5
521
5 2
อันนี้
และสองเลขที่ตกออกมาแล้วก็เหลือ12ค่ะ
เหลือ 12
ค่ะ Mr. Uday เป็นคน choose
มิสเตอร์ยูเด
Yes.
สาชมนะครับ มาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านลุนตำบลอาโพนอำเภอประเชษนะครับ มาตามผู้โชคดีนะครับ มาแก้บน ไม่รู้โชคดีอะไรนะครับ มาแก้บนแล้วมาสนทนา เห็นว่าฝันดีด้วยนะครับเรามาดูกันครับ ครับก็ตามผู้โชคดีนะครับ ประสบผลสำเร็จกำลังมาไหว้ขอพรหลวงปู่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าฝันเห็นหลวงปู่สวง
ฝันเมื่อก่อนแต่งวดนี้น้องเมย์ฝัน
อ๋อแต่งวดนี้งวดก่อนฝันยังไงนะงวดก่อนเนี่ย
ฝันว่าหลวงปู่หว่านแหค่ะ
ฮะ
หว่านแหแล้วมัดจอมที่รู้จักหลวงปู่เลยนะคะครั้งแรกค่ะที่ได้ศรัทธาหลวงปู่
ไหว้ครั้งแรกก็ถูก เลขท้าย 2ตัว
อื
ครั้งแรกที่
แล้ว
ม
ไปไหว้ที่วัดไผ่
ก็ ฝันว่าหลวงปู่อะจิตใต้สำนึกบอกว่าอุ้ยหลวงปู่สวงขอหวยดีกว่าเนี่ยค่ะ
มาครั้งแรกเลยถูกเลย
ก็เลย คลานเข้าไปลูบเท้า
เลขท้าย 81 มั้งตอนนั้น
อืม
แล้วก็หลวงปู่คะหนูขอหวยด้วยค่ะหนูหนี้เยอะ
ช่วงปีใหม่
อืม
หลวงปู่ก็บอก
งวดนั้นมันจะออกหลังปี
เขาก็ยิ้มเขาก็หัวเราะนั่งชันเข่า
อืม
อยู่ในทุ่งนามีน้ำเจิ่งนองอะค่ะหลวงปู่ก็เลยเขียนในกระดาษ
จ้ะ
มีตัว
2แผ่นตัวเลขเหมือนกัน
สี่ใบ
1238แล้วก็สลับไปสลับมา
1238
1238เลขออก38ค่ะ
อืมตอนนั้นนะ
ตอนนั้นแล้วก็
บังเอิญเหมือนกัน
แหที่มัดจอมาวางหว่านลงไปหน้าหลวงปู่แต่แบบกางออกเหมือนดอกบัวใช่ไหม
บังเอิญบังเอิญ
อื
คะ
ม
17ณทัศน์ตีให้ 17 ก็ออกข้าง
And choose that ball
อืม
บนข้างล่างงวดนั้น
three three
แต่ว่างวดนี้น้องเมย์ฝัน
ฝันแล้ว
แล้วค่ะ
อ๋อสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับอ่ะ
Yeah, put ball, take ball, three ball.
โอ้วันนี้ก็มี
Three balls, huh?
Yeah.
ชื่อมิสเตอร์ยูเด
Mr. Uday ค่ะ
มิสเตอร์ยูเดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิสเตอร์ยูเดนะครับมาไหว้หลวงปู่ด้วยนะครับโอ้โหขนลุกครั้งแรกเลย
Mr. Uday มาจากอินเดีย
มาจากอินเดียมาไหว้หลวงปู่
นี่ล้วงบอลแล้วเลขอะไรนะ
นะ
นี่ Mr. Uday เป็นคน choose นะคะ
โอ้มิสเตอร์ยูเดเป็นคน choose yes
Yeah, he choose his ball.
one two three four อะไรยัง
Open
Can see. <laughs> Can see.
open
อะไรนะ
open
You can see.
เออ จะไปอเมริกาแล้วฝึกไว้เฮ้ยนี่อะไรนะ
อ๋อ 125
125 125 521
ค่ะ
อันไหน number one number two number three อยู่เด
เรียง
What is first one you choose?
<laughs> I take all one
อ่ะ
เอามาสาม
One time.
one time
one time
Take one by one.
อันไหนก่อนนะ
three one time
วนไปวนมา
วนไปวนมา
Yes, and take one time three piece.
เอาแปลด้วยแปลด้วยนะลุง
หยิบทีเดียวสาม
หยิบทีเดียวสามอันเลยค่ะนี่เลขนี้นะคะ
ยิบโอเดียสามอ๋อ เออ เลขนี้นะ
นี่ค่ะ
เลขหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยตกแล้วต
อุ้ยตกแล้ว
กเหลือสองตัวเลยนะเหลือสองตัวเลยนะ
เหลือ
เหลือสองตัว
หนึ่งกับสอง
นี่
12
<laughs> อด
12ตกสอง
เอาออกหนึ่ง
เหลือสอง
ตัวนะคะนี่
เหลือสอง12 อ่ะ
512 อะไรอย่างนั้น
512 อ่ะครับ
ใช่ เลข 5 ร่วง
วันนี้มาทำอะไรบ้างอ่ะ
วันนี้ล่ะคะ
สัมภา
วันนี้มาไหว้แก้บนค่ะ
จ้า ไป
พอดีฟาร์มได้บนกับหลวงปู่ไว้
ว่า
เรื่องการขายที่ดินค่ะ
ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วค่ะ ขอตอนกลางคืน ขายได้ตอนเช้า
ทำยังไงครับวิธีทำ
วิธีทำเหรอคะ ก็ได้หลวงปู่จากขุมทรัพย์พญานาคเอาไปให้ที่บ้าน แล้วก็นิมนต์ท่านเข้าบ้าน แล้วก็คืนนั้นก็ฝัน ท่านก็ให้เลขด้วย
ฝันเห็นหลวงปู่ไปเลย
ใช่ค่ะ
เห็นหลวงปู่เลยนะ
นิมิตเห็นเลยค่ะ เห็นเลยค่ะ
หลวงปู่ทำอะไรบ้างนะ
ก็หลวงปู่บอกว่า หลวงปู่ทำไมรูปหล่อที่ขุมทรัพย์พญานาคให้อะทำไมถึงไม่เห็นมีเลขอะไรเลย
พากันหาตัวเลข
ไม่มีเลขอะไรเลย
หาตัวเลข
หนูดูซ้ายดูขวาพลิกแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
น้องเนพลิกน้องเนพลิก
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่า ไปพลิกใหม่สิ
อืม
อืม
ไปพลิกใหม่สิได้เลขอะไร
เห็นเลย
เห็นเลย จะบ้าเจงเลยเคย
อื
โอ้จะบาเชง
เลยจะบ้าเจงเลย
จะบ้าเช็ค
เห็นเลขอะไรจะบาเชงเนี่ยฮะ
ปรับบ้านไอ้
บ้านบอกเลยก็ได้
บอก
บ้า
FC เดี๋ยว
ค่ะนั่นก็
บุญด้วยกัน
หลวงปู่ก็อ่อยลือให้ยก
อืม
ค่ะให้ยกเลยยายยกดูสิ
อืม
พอยกไปก็เห็น29
ตัวเดียว29
ตัวเดียวเลย 29 ชัดชัด
อย่าพูด อย่าพูด
อย่าพูดดัง
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
ตัวเดียวเลย29
29
ค่ะมานิมิตให้เห็นเลย
ภาษา อังกฤษอะไรนะภาษาอังกฤษ
29
79
79อ๋อ 29
yes 29 ค่ะ
โอ้
ค่ะ ที่ประทับใจมากคือคืนนั้นเนาะนั่งอยู่แล้วก็เหมือนมีคนมาเดินผ่านแล้วได้กลิ่นบุหรี่ ได้กลิ่นควันเหมือนควันฟืน บอกว่า
อืม
you smoke เหรอ Hey, no, I'm not smoke ถ้าเขาสูบบุหรี่เหรอไม่ทำไม
ถาม อืม
I มีกลิ่นคนสูบบุหรี่อยู่แถวเนี้ย
อืม
Smell.
Yeah, smelling yeah, that's someone smoking there two time สองครั้งได้กลิ่นนั้น
อื ม
แล้วบอกว่า เอ๊ะ ต้องไปสวดมนต์แล้ว ก็เลยเข้าไปห้องสวดมนต์แล้วก็เอาโฉนดมา แล้วก็อธิษฐาน ว่าพรุ่งนี้ลูกค้าจะมาดูที่โทรมาจากกรุงเทพ
อืม
โทรมาจากกรุงเทพแล้วก็ บอกว่าจะมาซื้อที่นะ ถ้าถูกใจซื้อเลย ก็เลยนี่สวดมนต์ของหลวงปู่บทสวดมนต์ของหลวงปู่ แล้วก็เอาหลวงปู่ทับบนโฉนด
อืม
ค่ะโฉนดเลขที่205744
44แล้วโอ้744
ค่ะ 205744ค่ะโฉนดแปลงนั้น
อืม
พอลูกค้านัดบอกว่ามาถึงนี่บ่ายโมง ไม่มีคลาดเคลื่อนเลยบ่ายโมงตรงเป๊ะ
อืม
ตรงเป๊ะเลย He's reach 1 o'clock นะ
อื ม โอ้
exactly yesterday
โอ้
that customer
บ่ายโมง อืม
โอ้ yes มาจากกรุงเทพไหมนะ
yeah reach
อืม
yes drive from Bangkok come to Thailand yeah
เออ อ๋อ
มาถึงเป๊ะเลยพอดี
เดี๋ยวมาถึงเป๊ะ จนเราตะลึงว่าลูกค้ามาถึงเป๊ะบ่ายโมงตรง
ไม่ได้รู้จักกัน
ถามอะไรถามอะไรเยอะไหมให้เลย
ไม่รู้จักกัน
มาจากไหนลูกค้าคนนี้คนสุรินทร์
ลูกค้าคนสุรินทร์และ
อืม
no from Laos
อ๋อ ลาว
She's from Laos, not Thai people.
อ๋อ
ก็คือมาถึงก็ซื้อเลยไม่ได้ทำอะไรเยอะ
ไม่ถูกใจซื้อเลยไปโอนที่เลย
ไปโอนที่เลย เมื่อวานนี่เองใช่ไหม
เมื่อวานนี้เอง
ก็เลยมาแก้บนหลวงปู่
มาแก้บนมาไหว้ขอพรแก้บนแล้วก็ขอบคุณหลวงปู่
วันนี้ไม่
ค่ะแล้วขุมทรัพย์พญานาคให้เคล็ดลับอันหนึ่งนะ
ว่า
ขุมทรัพย์พญานาคบอกว่าขอหลวงปู่เลย แล้วก็บอกหลวงปู่ว่าจะโอนที่แปลงนี้โฉนดเลขที่นี้บ้านอะไรชื่ออะไร ขอหลวงปู่เลย แล้วเอาตัวหลวงปู่ไปทับบนโฉนดเลย นี่
อืม
ขุมทรัพย์พญานาคบอก
อืม เคล็ดลับ
เคล็ดลับมา
เคล็ดลับเลย
<chuckles>
ถึงได้สำเร็จต้องขอบคุณขุมทรัพย์พญานาคมาก เป็นช่องที่ดังมาก และใครอยากได้อะไร มาติดตามชมเลย
ดังไปทั่วโลกใช่ไหม
ดังไปทั่วโลก
ดังไปถึงอเมริกาแล้ว
ตอนนี้ขุมทรัพย์พญานาคจะไปถ่ายทำที่อเมริกา ย่า
แล้ววันที่ปาฏิหาริย์หลวงปู่เกิดขึ้นอยู่ด้วยกัน3คนเนาะ
ใช่
วันนั้นเราได้คิวที่เท่าไหร่นะคิวที่10
คิวที่13
กรกฎาคม
ย่ากรกฎาคมวันที่13
แต่
July is very long booking
เราขอเลื่อนมาให้เป็น
ใช่ ขอเลื่อนมาเป็นพฤษภา แล้วได้วันที่11พฤษภา
แล้วเลื่อนอะไรง่ายให้เยอะด้วยนะวัน
ค่ะ และให้เลื่อนวันสัมภาษณ์วีซ่าไปอเมริกาของขุมทรัพย์พญานาคเพราะว่าพาราดีฟาร์มเป็นคนทำวีซ่าให้ดำเนินเรื่องกะเรื่องให้ในการลง
เยอะ
DS 160 ให้ขุมทรัพย์พญานาค แล้วมันเป็นเรื่องบังเอิญมาก ที่หลวงปู่ให้ไปหาพาราดีฟาร์มในการทำวีซ่าให้ แล้วก็สำเร็จในการเลื่อนวันก็สำเร็จ เลื่อนวันสัมภาษณ์ก็สำเร็จ เป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์มาก และคนที่ทำวีซ่าให้ก็คือมิสเตอร์ยูดี
นะครับมิสเตอร์ยูเดมีอะไรจะมิสเตอร์ยูเดนะครับเนี่ยคนผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับขอภาษาอังกฤษเนี่ยนี่ครับ
Can talk English?
ขอบคุณ
Thank
Yeah. Thank you so much for believe me.
ครับ ถ้าใครอยากทำวีซ่าก็ติดต่อได้
ค่ะ
มิสเตอร์ยูเดนะครับกับน้องภารดีนะครับน้อง
ค่ะพาราดีฟาร์มนะคะ
เบอร์โทรเลยไหมเนี่ย
มีค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากทำวีซ่า หรืออยากที่ซื้อที่แปลงที่สวยๆ และราคาถูกใจ โทรมาเลยนะคะ 098-197-9919 พาราดีแกรนแลนด์ และก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ
มีด้วย
พาราดีฟาร์มค่ะ
ครับอันนี้ก็
ค่ะ
อย่าลืมเลขนะครับบนหลวงปู่บนเรื่องเลขด้วยนะขอให้เลขถูก
ค่ะ ค่ะ ขอให้เลขถูก ฝันที่ท่านเข้ามานิมิต ที่ให้ไปดูใต้ฐานรูปหล่อ ที่ขุมทรัพย์พญานาคให้เอาไปบูชาที่บ้าน ก็เลข 29 นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัจจัยในการซื้อก็
ลองดู
ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ
จะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางค่ะ
เป็นแนวทางอันนี้ก็มาแก้บนแล้วเนาะ
ค่ะ มาแก้บนแล้ว
ปิงบองเลขอะไรนะ
ปิงปอง Mr. Today choose 512 yeah 512
1 2
512 5
521
52
และสองเลขที่ตกออกมาแล้วก็เหลือ 12 ค่ะ
เหลือ 12
ค่ะ มิสเตอร์ยูเดย์เป็นคน
มิสเตอร์ยูเดย์
Yes.
สาธุ สาธุ Thank you ครับ มิสเตอร์ยูเดย์นะครับ
Lucky number.
สาธุ สาธุนะครับ อยู่ประเทศอินเดียได้มาไหว้หลวงปู่สวงไม่ใช่ธรรมดาเด้อนะครับ สาธุ สาธุ ขอให้รวยๆ ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะ ขอให้รวยๆ เด้อจ้ะ สาธุ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็ช่องพาราดีฟาร์มด้วยนะคะ
เยอะๆ จ้ะ สาธุ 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 ฝันดีมาก หลวงปู่ไปบอกเลขนะ สาธุ
โอ้
โอ้ จากขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น
สายบุญมาไกล มาด้วยศรัทธานะคะ
มาจากขอน
ขอนแก่น
From ขอนแก่น
India.
อ๋อ
Yes. Husband
โอ้ คุยภาษาอังกฤษ
Yes, my husband. Yes.
ขอนแก่นนะครับ
You can talk English.
มาจากคนนี่ครับ ขอนแก่น
You can speak English. Where you from?
Thailand.
โอ้ย มืด โอ้ย ต่อไปเลยจะพูดภาษาอังกฤษแล้วต่อไปเนี่ยไม่ไหวแล้ว ต้องไปฝึกแล้ว
พญานาคต้อง
ต้องฝึกภาษาอังกฤษ สวัสดีจ้า อ๋อ
นายใช่ไหม
ยายมีพูดภาษาอังกฤษกับเขาบ่
จ้ะ
ยายมีพูดภาษาอังกฤษกับเขาบ่
บ่
โอ้ย เขาพูดแต่อังกฤษหมดแล้วเนี่ย
เต็มอังกฤษ
เอาลาวเลยเนาะ
เอาลาวเฮานี่
ชัดๆ เลยนะ 92 นี่แหละ
จ้า
เอ้ย จะไปใส่เนาะ เลขก็ได้
อันไหน 92 เนาะ
โอ้ย
29.
ว่าสาวว่าจะ
No, ปิงปอง is 512. But
สาธุ สาธุ ลำลากันไปครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม
Dream.
Yeah.